Supreme แบรนด์ที่สาย street ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ แล้วไม่มีใครไม่พูดถึงแบรนด์นี้ ไม่ว่าจะทำของขายเท่าไหร่ ก็หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาทีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเสื้อผ้ากระเป๋าหมวกสินค้า ของแท้ของ Supreme นั้นหาซื้อยากเหลือเกิน ถึงที่เรียกได้ว่ารวยและมีเงินอย่างเดียวยังซื้อไม่ได้เลย เรามาเริ่มจากจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้กันดีกว่าค่ะ วันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นายเจมส์ได้ไปเดินเจอตึกแห่งหนึ่งในถนนลาฟาเยต นิวยอร์ก เขาคิดว่าตึกเนี้ยน่าจะเป็นทำเลที่ดีให้เหล่า skater มารวมตัวกัน เขาจึงได้ใช้เงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐในการลงทุนเช่าตึกและสร้างแบรนด์ Supreme ขึ้นมาค่ะ โดยเขาตั้งใจว่าจะสร้างแบรนด์สำหรับเหล่า skater โดยเฉพาะ ส่วนคำว่า Supreme นั้นมาจากไหน Supreme นะคะไม่มีอะไรมากเลย แค่เขาชื่นชอบผลงานที่มีชื่อว่า I Love Supreme ของศิลปินที่มีชื่อว่า John Coltrane นะคะ และเขาคิดว่าคำว่า Supreme เนี่ยฟังแล้วดูเท่ดูเจ๋งดี ส่วนโลโก้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดง หรือที่เราเรียกกันว่า Box Logo นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Propaganda Art ของ Barbara Kruger ต่อมานะคะ เรามาดูสินค้าแรกของแบรนด์ Supreme กันดีกว่าค่ะ สินค้าแรกนะคะ แน่นอนเป็นอะไรไม่ได้ ต้องเป็นเสื้อยืดค่ะ ทั้งหมดนะคะทำออกมาครั้งแรกมีขายด้วยกัน สาม ลายค่ะ หนึ่ง ลาย box logo ซึ่งเป็นลายดั้งเดิมของ Supreme เลยก็ว่าได้นะคะ สอง ลาย Travis Bickle ค่ะ ซึ่งมาจากภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Taxi Driver ค่ะ สาม ลาย Afro Skater นะคะ ซึ่งแน่นอนเสื้อยืดทั้งสามลายก็ขายดีอย่างเป็นเทน้ำเทท่าเลยก็ว่าได้ จนถึงปัจจุบันสิ่งที่แบรนด์ Supreme แตกต่างจากหลายๆแบรนด์นะคะ ก็คือแบรนด์ Supreme เป็นแบรนด์ที่ยึดเอกลักษณ์ของตัวเอง พวกเขาจะไม่ทำตามกระแสใดๆ จะทำสินค้าที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง สินค้าต้องเป็นสินค้าที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และช็อป Supreme มีเพียง สิบเอ็ด สาขาเท่านั้นค่ะ ก็คือสาขาที่นิวยอร์ก บรุกลิน ลอสแองเจลิส ลอนดอน ปารีส และที่ญี่ปุ่นอีก สี่ สาขาค่ะ ต่อมานะคะ Supreme เนี่ยก็ได้มีการ collab กับแบรนด์ที่โด่งดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ The North Face Nike Vans Gucci Rolex หรือที่การ collab ที่โด่งดังคงหนีไม่พ้นการ collab กับแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ ทำให้เป็นกระแสที่คนพูดถึงกันทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ และผู้คนยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อครอบครองสินค้าในคอลเลกชันนี้ แต่ถ้านำมาขายต่อเนี่ย เราสามารถเก็งกำไรได้ถึงเท่าตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเสื้อยืด เราซื้อมานะคะในราคาป้ายเพียง เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ แต่เราสามารถนำมาขายได้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม่ว่า Supreme จะทำอะไรก็ขายดีไปซะหมด แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแบรนด์ Supreme นะคะ ก็คือยึดเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ อย่าไปตามกระแสใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณค่ะ